สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับเม่น้องสะตังค์ ล่าสุด เราถูกเลข85ได้บ่หลายดอกเราถือลอตเตอรี่ 4-5 ใบเพิ่นว่า85มันเป็นเลขที่ว่าเพิ่นซื้อตามความฝันของเราครับ เราฝันได้85นะแล้วเราก็มาซื้อลอตเตอรี่ไว้2งวดล่ะงวดนี้เราก็เลยได้โชค มื้อนี้ผมได้คุยกับเราเราก็ทักมาหาผม ว่างวดนี้ฝันแล้วเด้อ สิเล่าความฝันให้ฟัง ซึ่งมันเป็นความฝันที่ว่าบ่ผิด บ่แปลกแหวกแนวดอกแต่มันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับผมเป๊ะเลยเด้ ในความฝันเรา <coughs> หรือว่ามันสิมาบ่เนาะ บ่แน่ครับ แต่เราบอกว่า ล้าน% ล้าน% เลยนะครับ เราคือที่มั่นใจแท้เนาะ ล้าน% คือความฝันของเม่น้องสะตังค์นี่คือเพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปวัด ผมก็ยังแปลกใจอยู่เกี่ยวกับวัดตลอดเลยเราเวลาเราฝัน คือเราไปครับปกติคือเราจะไป จังหันก็คือ ไปลงเขาย่ำเสา นั่นแหละครับเขาเรียกจังหัน เราก็ไปครับย่ำเสาตลอดตลอดตลอดประมาณนี้ เราก็ อาจจะไปบ่อยครับจนเก็บมาคิด แล้วก่อนที่ว่าจะฝันนี่ครับเราก็ไป จังหันนี่แหละ มื้อนั้น ไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ว่าเลขออกเราก็มาฝัน ก่อนที่ว่าเราจะ มาฝันอีกเราบอกว่าเราไปจังหันแล้วเจอผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าศาลา ประมาณสัก7 โมงกว่าๆเราก็เห็น เหตุผลที่ว่า เราเอะใจคือผู้ชายแก่ๆคนนั้นคือเหมือนเราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับว่าบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี่แต่ว่ามาจากไสน้อคือมานั่งแบบเหมือนกับคนเมื่อยๆเหมือนกับคนหิวข้าวจังนะมานั่งอยู่ ซึ่ง เม่น้องสะตังค์เนี่ยคือแล้วก็ เอะใจแต่ก็ไม่ได้กล้าเข้าไปถามนะเพราะว่า บางเทื่อก็ย้านคนแบบเมืองอื่นบ้านอื่นมาใช่นะแล้วก็ย้านแล้วก็เห็น แต่เราก็บ่กล้าไปทักแต่ในใจคือเราก็คิดว่า เราหิวข้าวบ่เราคือเบิ่งเมื่อยๆเบิ่งคือหิวๆสินะแต่ก็ไม่กล้าไปทัก นั่นแหละหลังจากนั้นปั๊บเราก็กลับบ้าน คืนนั้นแหละเรามาฝัน ว่าเราเห็นผู้ชายคนนั้นในฝันอีกวันนี้ ตอนจริงเนี่ยตอนเรื่องจริงความฝัน เรื่องจริง ตอนเช้าน่ะ คือเคยเห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง นั่งสันเข่าอยู่ เหมือนกับมีเมื่อยเหมือนกับหิวข้าวแต่ก็ไม่กล้าไปถามเพราะว่าเป็นคนแปลกหน้า แกได้แค่คิดในใจ บัดพ่อกลับบ้านมาตกดึกคืนนั้นคือมาฝันเห็นผู้ชายแก่ๆคนนั้นอยู่ในฝัน แล้ว ในความฝันเนี่ยคือ เม่น้องตังเดินเข้าไปหานะครับ เดินเข้าไปหาในความฝันเดินเข้าไปหาเลยเดินไปหาไปถามว่าตาตา ตามาจากไส ตาตาหิวข้าวบ่ ซึ่งเม่น้องสะตังค์ก็ เอาข้าวครับในปิ่นโตเนี่ย ไปให้กับผู้ชายแก่ เดี๋ยวนะครับเด้อ คือเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงคือเม่น้องสะตังค์คือเอาข้าวอะไรครับไปจัดเตรียมให้พระเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาแล้วมาเจอชายแก่ๆอันนี้คือเรื่องจริง แต่ในความฝันเนี่ยคือเม่น้องสะตังค์บอกว่าแกกำลังจะนำข้าว เข้าไปในศาลาแต่ยังไม่ได้เข้าเห็นผู้ชายแก่ๆก่อน ก็เลยเดินเข้าไปถามว่า เป็นหยังตามาจากไสหิวข้าวบ่ประมาณนั้นเม่น้องสะตังค์ก็เลยเอาข้าวในปิ่นโตนะครับไปวางให้กับผู้ชายแก่คนนั้นได้กินเม่น้องสะตังค์จำได้แม่นมากก็คือข้าวสวย1ต้มปลาช่อน1ทอดปลาช่อน1แจ่ว1แล้วก็ ผัก1ทั้งหมด5ชั้น5ชั้น มีแต่ปลาช่อนต้มปลาช่อน ทอดปลาช่อน แล้วก็แจ่วแล้วก็ผักแล้วก็ข้าวครับหาอย่าง แล้วก็ยื่นให้แล้วก็เม่น้องสะตังค์ก็คือเตรียมข้าววางไว้ให้กับชายแก่ ชายคนแก่ก็แนมหน้าไม่ใช่แนมหน้าสิมองหน้าก็ยิ้มให้ ชายแก่ก็นั่งกินครับ นั่งกินนะในความฝันนั่งกิน ทั้งที่ว่ากับข้าวอาหารนั่นคือต้องเอาไปถวายพระแต่ในความฝัน ไม่ได้ถึงพระแต่ว่าถึงผู้ชายแก่คนนั้น ประมาณนั้นเลย แกบอกว่าแกฝันเท่านั้นละฝันเท่านั้นบ่มีหยังเลย บ่มีหยังเลย แต่ก่อนที่ว่าแกจะตื่นครับ แกบอกว่าแกจำได้ว่าผู้ชายแก่คนนั้นคือบอกเลขแก226กับ207 226กับ207เห็นบอกผมบอกว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับผมเลยนะ226 226กับ207 ล้าน%เลย ผมก็เลยถามว่าคำว่าล้าน%นี่มั่นใจมาจากไหน ก่อนที่ว่าแม่จะตื่นน่ะก่อนที่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้วน่ะคือเพิ่นบอกเลขตัวนี้แหละ เพิ่นบอกว่าย่ำล้าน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 จักล้านหยังดอกแม่ว่าล้าน%บ่หรือล้านบาท หรือว่าเฮาจะถือเลขงวดนี้เฮาจะได้เงินล้านบ่เพิ่นก็คิดไปซะนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นล้าน%226กับ207บ่แน่ครับมันออก227ไปแล้วมันอาจจะออก207ก็ได้มันออก227ไปแล้วมันอาจจะ226ก็ได้ตามนี้ ลองพิจารณาดูครับความฝันเราบอกว่าฝัน ก่อนที่จะฝันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงนี่แหละก่อนที่จะมาฝัน แปลกแฮง เรื่องจริงเนี่ยเห็นเล่าแต่ก็บ่กล้าไปทักเล่าบ่กล้าไปหาบ่อยากไปถาม บ่แม่นว่าบ่อยากไปหาแต่กลัวตรงที่ว่าเฮาบ่ฮู้จักเขาย้านเขาแบบ เป็นผู้เฒ่ามาจากไสสินะก็เลยย้านก็เลยไม่ไปถามแต่บัดพอตกเย็นมาฝันแล้วก็ย่างเขาไปถามเราเลย นั่นแหละมันแปลกก็ตรงนี้แหละ ตัวเลขกับมีส่วนไหนครับ226กับ207แค่นี้เลย2พฤษภาคม68ติด2เพราะว่าวันที่1แรงงาน วันที่2ถือเลข เลขถามว่างามบ่มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับของผมที่ว่าผมให้ต่องวด นะครับแต่ว่ามันสิมาบ่เนาะกับบ่ฮู้เด้อันนี้คือเป็นความฝัน เห็นบ่ครับเลขเล่าครับบางเทื่อก็มาบนมาล่างกันแล้วแต่อย่าลืมไปตัดเล่นก็ถือว่าเป็นเลขบ่หลายหางครับ226กับ207ทุกสิ่งนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่สิ่งสำคัญครับอยากให้ทุกคนจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นทางเลือกในการไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับผมก็ซื้อเหมือนกันครับผมซื้อ226ทุกงวดเลยมันก็ยังไม่ออกมันไปออก227นั่นแหละ ถ้าออก226ครับผมคิดว่า ผมคงจะ ยิ้มแบบยิ่งใหญ่เลยแหละ บอกไปเอามากอะเฉียดตัวหนึ่งมันกับเมื่อยกันครับ หลายคนครับที่ว่าทักมาสอบถามเรื่องเหรียญหนึ่งตุ่ม ก็ยังมีคนสนใจหลายพอสมควรอยู่แต่ว่าผมจะให้ทุกคนเช่าบูชาจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับหลังจากนั้นคือผมจะยุติในการให้เช่านะครับผมจะพัก ทุกคนที่ว่ายังสนใจ อยากได้อยู่ก็ลองถามมานะครับเด้องวดนี้เดือนนี้ยังทันอยู่ แต่ขอให้ทุกครับชูดีมันครับซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆก็ได้กับความฝันเม่น้องสะตังค์